คุณสุดใจพี่ถนอม
อืม ครับ
สวัสดีค่ะคุณสุดใจคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากพิจิตรนะคะเห็นบอกว่าเพื่อนบ้านฉีดยาฆ่า
ค่ะ
ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะคุณสุดใจ
หญ้า
ปิดแล้วค่ะ
โอเคแล้วพูดเลยครับเสียงมันสะท้อนอยู่นะ
ก็ยังค่ะ อยู่ใกล้พัดลมค่ะ
อืม ถามว่า
เชิญค่ะคุณสุดใจคะ
มัน ประมาณเนี้ยค่ะ มีแบบ ญาติกันเนี้ยค่ะ เป็น ลูกเขยอา เขาอะฉีดยาฆ่าหญ้าบนถนน แล้ว ข้าวอะกำลังจะออก แล้วไปโดนข้าวจ้ะ
อืมแล้วยังไง
โดน โดนข้าวของคุณสุดใจเนาะ
จ้า
ค่ะ
ข้าวมันเสียหายอะค่ะ
คือถามก็คือเห็นบอกว่ามีขู่ด้วย
จะเรียกค่าเสี ยหายเหรอ
ก็คือประมาณว่าเขาไม่หยุดอะค่ะ คือเราไม่เอาเรื่องกับเขาแล้ว แต่เขาอะมาพูดแนมอยู่หลังบ้านนะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้ามันพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาทำมันเขาฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรทำให้ข้าวเราตายด้วยเสียหายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาต้องรับผิดชอบทำให้เสียทรัพย์ ผิดกฎหมายอาญานั้นน่ะไม่ใช่แพ่งนะ
เห็น เห็นโทรมาบอกว่ามีขู่จะฆ่าแฟนด้วย
ค่ะขู่เรา
ต้องให้ตำรวจไปแจ้งความไปแจ้งความไปแจ้งความโรงพักโรงพักไหนอะครับ
ยังไม่ได้แจ้งค่ะ บอกแต่ผู้ใหญ่ให้
อืม
มาดู ผู้ใหญ่บอกให้เข้าไปเคลียร์ก่อนค่ะ
ถามเนี้ยว่าบ้านคุณอะบ้านคุณอยู่โรงพักไหน
อ๋ออยู่โรงพักตะขอค่ะ
กระเพาะไปให้ตำรวจทางกระเพาะ เรียกมาเจรจากันก่อนอย่าทำพฤติกรรมอย่างนี้มันผิดกฎหมายอ่ะ
เหรอคะ
ไปฉีดยาฆ่าหญ้าไปทำให้ข้าวเขาตายมันทำให้เขาเสียทรัพย์ข้าวมันเป็นทรัพย์
อืม
มีกฎเป็นกฎหมายอาญา นะ
คือไปเคลียร์แล้วบอก ผู้ใหญ่ไปดู คือผู้ใหญ่เขาบอกว่ามันไม่โดนไม่ใช่
คุณสุขใจคุณสุดใจคุณสุดใจคุณมีปัญหามาแล้วแล้วคุณมาถามที่นี่คุณต้องการคำตอบอะไรถามให้ตรงคำถามทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะถามว่าต้องการคำตอบอะไรครับ
ก็คือต้องการคำตอบว่าทำไมเขาไม่หยุดนะคะ คือเราไม่เอาเรื่องแล้วอะ
คือแกบอกว่าจะทำยังไงดีแบบ
คนมันจะ คนพาลก็ไม่หยุดไม่หยุดทำไมก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
คือ
แจ้งความนี่ไงครับต้องแจ้งความครับไม่ทำไม่แจ้งความไม่ได้ไปทุบไปตีไปทำอะไรเขาไม่ได้
พี่ถนอมแนะนำให้ไปแจ้งความ
เราก็ต้องใช้กฎหมายจัดการครับต้องไปแจ้งความโรงพักครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องแจ้งความฮะไม่งั้นเรากลัวเขาก็ปล่อยเขาทำไปก็ยิ่งคุกคามเราไปใหญ่เลย
คือ จะได้สองข้อหาไหมพี่ถนอม
อืม
ข้อหาที่ทำให้เสียทรัพย์กับขู่ด้วย
ถ้าข่มขู่ให้เกิดความกลัวก็เป็นความผิดแล้วอุโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม
จะไปขู่ใครมั่วๆไม่ได้นะมีโทษนะใช
สองคดีเนาะ ต้องมีหลักฐานด้วยไหมคะ
่
หรือว่า
ก็มีพยานมีหลักฐานแจ้งความใช่บันทึกเทปบันทึกเสียงคลิปมือถือได้หมดข่มขู่ให้เกิดความกลัว
พยาน พยานโดยรอบ อืม ค่ะ
เห็นไหมถ้าทำจริงก็เป็นความผิดว่ากันไป
อย่าง มีเราสองผัวเมียนี้มัน ข้อหามันหนักไหมคะหนักแน่นไหมคะ
ได้ไปแจ้งความเลยถ้างั้นหนึ่ง
พอได้ไหมคะ
อ๋อมีสองผัวเมียที่ฟังอยู่
ข่มขู่ให้เกิดความกลัวข่มขู่ว่าอย่างไรเขาขู่ว่าไงครับ
ขู่ว่าจะฆ่าแฟน
ขู่ว่าจะฆ่านี่ไป
บอก
อืม
แจ้งความเลยหนึ่งข้อหา
บอก บอกว่ามึงระวังตัวไว้นะนี่มีความผิดไหม
นี่แหละขู่แล้วขู่แล้วให้เรากลัวเรากลัวยังอ่ะ กลัวยัง
กลัวเนาะใช่ไหม
หรือว่ายังไม่กลัว ถ้ายังไม่กลัวนี่ก็ยังไม่เข้าความผิดนะนั่นต้องกลัวข่มขู่ให้เกิดความกลัวไงก็ต้องบอก
แล้วถ้าไม่กลัว
จ้ะ
ไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่กลัวมึงอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋ออันนี้รู้ละรู้ละคุณถนอมพูดนี่รู้ละสื่อถึงกันหมดแล้ว
ใช่ไหมเขาข่มขู่ให้เกิดความกลัวไหมกลัวกลัวก็เราก็ไปแจ้งความนี่ความผิดอาญาใช่ไหม
ค่ะ
ต้องกลัวนะต้องกลัว
ค่ะ
ใช่ไหมผลระวังตัวไว้นะ
โอเค ไม่กลัว
ไม่กลัว ช่วยกลัวหน่อยเถอะ
<laughs> เอากลัวกลัวกลัว เดี๋ยวเรา
นะ
เข้าใจ
ไปแจ้ง
หนึ่งนะแจ้งความนะการแจ้งความในหนึ่งเราบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพื่อนำไปสู่การไกล่เกลี่ยก็ได้เผื่อจะได้ไม่
แล้วค่ะ
อ่า
ยาวไปบางอย่างเนี่ยนะเราก็ต้องปกป้องไว้ก่อนบันทึกประจำวันนั้นยังไม่ดำเนินคดีนะถ้าเราบอกไม่ละฉันจะเอาเรื่องก็ต้องบอกตำรวจว่าฉันมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับนายนี้นามสกุลนี้ข่มขู่ฉันทำให้เกิดความกลัวมาฉีดยาทำให้เช่าฉันเสียหายเป็นการทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
โดยมีพยานเป็นใคร
จะมีพยานไม่พยานเดี๋ยวก็สอบเอง
อ่า
ถ่ายรูปถ่ายคลิปเก็บเอาไว้นั่นแหละ
ค่ะคลิปเสียงได้หมด
ได้หมดครับได้หมดพยานผู้บงเปิดบ้านคนรู้เห็นได้หมดอ้างได้หมดตำรวจก็เรียกไปสอบ
อืม ไม่มีก็พยานบุคคลได้ฮะ อืมค่ะ
ถ้าไม่มีพยานนี้เราเห็นแค่สองผัวเมียเขาลากถังไปนี้มันข้อหามันได้ไหม
เราก็ต้องมีรูปถ่ายถ้าเขาไม่ปฏิเสธก็ไม่มีปัญหาเลยถ้าเขาปฏิเสธมันต้องพิสูจน์เพราะมันต้องพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่เขาพูดจริงไหมเขาขู่จริงไหมอะไรคือพยานอะไรคือหลักฐานใช่ไหมพยาน
ค่ะ
ค่ะ
บุคคลพยานแวดล้อมมีคลิปเสียงไหมถ้าเขาขู่อย่างเงี้ยครับมันต้องมีแต่ถ้าเราพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาขู่เราแล้วยังไงขู่ไงก็วันนั้นด่าฉันด่าว่าไงปะนี้เอาแล้วไหนละพยานหลักฐานฉันไม่ได้ด่าเขายืนยันเห็นไหมแล้ว
ค่ะ อืม
เขากล่าวเรากล่าวหาเขาเราก็ต้องเป็นคนพิสูจน์เพราะกฎหมายไทยเนี่ยคนกล่าวหาคนนั้นต้องพิสูจน์
อ่า
ว่าไงพิสูจน์ว่าคุณด่าฉันจริงคนขู่ฉันจริง
ค่ะ
ทีนี้อีกฝ่ายที่ถูกกล่าวหาก็ต้องพิสูจน์ว่าคุณฉันไม่ได้ด่าก็ต้องพิสูจน์เหมือนกันว่าฉันไม่ได้ด่าหลักฐานเลยไหนอ่ะและทางก็ต้องเอาหลักฐานมาสู้กัน
อืม อืม อืม
จ้า
คุณว่าฉันด่าไหนล่ะหลักฐาน
อย่าง
ถ้าคุณไม่มี
อย่างขอพูดหน่อยเถอะ
เรียบร้อย
ขอพูดขอพูดการเมืองหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือประมาณว่าเขาลงแข่งกันนะ ผู้ใหญ่บ้าน
คุณสุดใจไม่ไปเรื่องนั้นอ่ะไม่ไปเรื่องส่วนตัวฮะไม่เอาไม่พูดเรื่องนี้ไม่พูดเรื่องนี้เอาเรื่องที่คุณถามจบแค่นี้ก่อน
แล้ว ค่ะ ไม่ใช่ คือ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปหญ้าที่เสียหายอะค่ะคุณสุดใจ
นะเขาจะมีปัญหาเรื่องอะไรของเขาอันนั้นไอ้นั่นเป็นเรื่องประกอบการสำนวนการแจ้งความ
แล้วทำไม เขา ไอ้เนี่ยคนรอบข้างทำไมมัน เราไม่ได้อะไรกับเขาแล้วทำไมเขาแบบชอบเราอยู่บ้านเราเฉยๆเขาชอบบักแขวะมาอะไรอ่ะ
คุณเข้าใจคำว่าอันธพาลไหมอ่ะ
จ้ะ
เออ คนดีก็ไม่ทำคนทำไม่ดีก็เรียกอันธพาลแขวะชาวบ้านก็ไปเรื่อยนะ
จ้ะ ค่ะ
เอาละเข้าใจแล้วล่ะว่าจะต้องทำยังไงนะไปเรื่องอื่นต่อนะสวัสดี
แล้ว
ค่ะ
ครับคุณสุดใจ
สวัสดีค่ะ
อืม